สวัสดีครับนะฮะก็ วันนี้เราจะมา unbox แกะตัวเคส Bling My Thing นะฮะ Bling My Thing นะฮะก็เคสตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นเคสใสนะครับแล้วก็ประดับด้วย Swarovski ของ ประดับด้วย crystal ของ Swarovski นะฮะก็จะมีตาโลโก้ของ Swarovski อยู่นะครับแล้วก็ กล่องจริงๆมันไม่ได้บอกอะไรมากมายนะครับนะฮะก็คือจะเป็นของ7 plus นะฮะ ดูสิมันจะระยิบระยับนะฮะเป็นเคสใส แล้วก็มีติด crystal ของ Swarovski ไว้นะฮะ เดี๋ยวจะ กล่องค่อนข้างเปิดยากพอสมควรเนาะ ก็แค่กรีดไอกระดาษตัวนี้แล้วก็เคสก็ออกมาแล้วนะครับ ตัวเคสนะครับก็มันจะ ค่อนข้างเปิดบนนะฮะเปิดส่วนบนแล้วก็เปิดส่วนล่างนะครับ เดี๋ยวผมใส่เครื่อง ของลูกค้าไว้ให้ดูเลยนะฮะ ก็ ปุ๊บใส่ง่ายๆง่ายมากจริงๆนะฮะ ตัวเคสมีความสวยงามมากดูสิ โอ้แม่เจ้า นะฮะใส่แล้วเพิ่มความเป็นสาวให้เลยนะครับ สวยจริงๆอ่ะอยากใช้เหมือนกันนะเนี่ย แต่แบบ ดูสินะฮะก็ ตรงขอบบนตรงนี้ก็จะมี เหลือเว้นขอบไว้ให้นะครับแล้วก็ขอบปุ่มนะฮะ ตูดข้างล่างก็ไม่มีช่องปิดนะครับส่วนข้างๆก็ตรงนี้เว้นตรงนี้ไว้นะครับ ก็โดยรวมนะฮะการแกะเคสก็ง่ายๆนะครับก็แกะ ข้างที่เป็นฝั่งนี้ แกะฝั่งนี้ก่อนอ่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ตาม ง่ายๆเลยนะครับ ใส่ก็ใส่ฝั่งที่มีปุ่มเยอะเข้าไปเหมือนกัน ก็แกะง่ายครับใส่ง่ายสวยงาม โอเคก็ ราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับแล้วก็จะส่งฟรีเหมือนกันนะฮะท่านไหนสนใจก็มา สั่งซื้อได้เลยครับ ไปแล้วสวัสดีครับ